สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะส้มก็จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำเมนูสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสตรอเบอรี่ค่อนข้างเยอะเลย นี่เรามาทำสตรอเบอรี่มูสเค้ก นี่นะคะ อันนี้เราส้มยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเสียดายเนาะ แต่ว่าทุกคนคะอร่อยแน่นอนนะคะ confirm เลยนี่ แต่ว่าผักชีนี้นะคะไม่ได้กินได้นะเอามาตกแต่งเฉยๆนะทุกคน นี่ หอมสตรอเบอรี่แท้ๆ 100% เลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปทำกันเลย เรามาเริ่มทำตัวฐานที่เป็นเค้กกันก่อนนะคะ เริ่มจากตีเนยนะคะกับน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ตามด้วยนมสดค่ะ ตามด้วยแป้งเค้กค่ะ เราจะมาเทใส่พิมพ์กันนะคะ เอาเข้าเตาอบกันค่ะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 10-15 นาทีค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราพักตัวเค้กไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มทำตัวมูสสตรอเบอรี่กันนะคะ เริ่มจากเรา ปั่นสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ กับน้ำตาลทรายนะคะ เราได้สตรอเบอรี่ที่ปั่นแล้วนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตีให้ขึ้นเลยนะคะ ให้ขึ้นฟูเลยค่ะ พอเราตีวิปครีมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมกับ ซอสสตรอเบอรี่ปั่นที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวสักครึ่งซีกนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะเราจะผสมน้ำนะคะ กับเจลาตินค่ะ เดี๋ยวเอาไปเข้าเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ พอเราเวฟเจลาตินเสร็จนะคะ เราก็มาใส่เลยค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ พอตัวมูสเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเทบนตัวเค้กนะคะ ที่เราอบไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ ใส่เลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะไปพักไว้ในตู้เย็นอีก2ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เรารอตัวมูสนะคะ เซตตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเจลลี่ข้างหน้ากันนะคะ แล้วก็จะปั่นสตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะคะ ใช้โถเดิมก็ได้เนาะ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะ หลังจากที่เราบดสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบูมเจลาตินไว้ก่อนเนาะ นี่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็เจลาตินค่ะ ผสมกันนะคะ พักไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราจะเอาสตรอเบอรี่ที่เราบดได้นะคะ ใส่ลงในหม้อนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จน เริ่มเดือดนิดๆนะคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราเริ่มเดือดนิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาเจลาตินนะคะ ที่เราละลายน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งตัววุ้นนะคะ แล้วก็ตัวมูสของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวเจลลี่ข้างบนนะคะ ตัวเจลลี่สตรอเบอรี่ของเราใส่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นอีกรอบนึงนะคะ ประมาณ2ชั่วโมงเลยค่ะ